รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แสดงให้เห็นบทบาทสำคัญ ได้แก่วุฒิสภาที่มีพัฒนาการในด้านโครงสร้าง องค์ประกอบ หน้าที่และอำนาจอย่างมีนัยสำคัญ วุฒิสภาเดิมเรียกพฤษภา บัญญัติให้เป็นสภาที่สองเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ส่งผลให้ประเทศไทยรับรองระบบสภาคู่ อันหมายถึงรัฐสภาที่ประกอบไปด้วยสมาชิกสองประเภท คือสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมาจากบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในหลายสาขา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยวุฒิสภาจะเป็นสภาที่ช่วยกลั่นกรองกฎหมายที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรให้รอบคอบถี่ถ้วนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าในภายหลังจะมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญอีกหลายฉบับ แต่เรื่องที่เกี่ยวกับโครงสร้าง องค์ประกอบ หน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนและลงตัวที่สุดจนถึงปัจจุบัน ดังเห็นได้จากการเปลี่ยนรูปแบบของวุฒิสภากลับไปกลับมาระหว่างระบบสภาเดี่ยวกับระบบสภาคู่ โดยสรุปพัฒนาการของวุฒิสภาได้ดังนี้ ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อม หมายถึงการเลือกตั้งในสองระดับ กล่าวคือ ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เลือกตัวแทนหรือคณะบุคคล จากนั้นตัวแทนหรือคณะบุคคลที่ได้รับการเลือกตั้ง จะไปดำเนินการเลือกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นๆ ต่อไป ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้วุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง เช่น แต่งตั้งโดยประธานองคมนตรี เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีวุฒิสภาที่สมาชิกมาจากการเลือกตั้งทางตรง หมายถึงประชาชนเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยตรง ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีวุฒิสภาที่สมาชิกมาจากการเลือกตั้งและแต่งตั้ง โดยคณะกรรมการสรรหา ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีวุฒิสภาที่มาจากการคัดเลือกตามกลุ่มอาชีพ โดยมีข้อควรพิจารณา ได้แก่มาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ในบทเฉพาะกาลที่กำหนดโครงสร้างที่มาสมาชิกวุฒิสภาไว้แตกต่างจากบทถาวร เป็นที่น่าสนใจว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ก่อให้เกิดการวิพากษ์ในประเด็นที่มาและอำนาจหน้าที่ โดยเฉพาะประเด็นการกำหนดให้จำนวนและที่มาของวุฒิสภาแบ่งเป็นสองช่วงเวลา คือช่วงที่หนึ่ง ซึ่งเป็นไปตามบทเฉพาะกาลที่กำหนดให้วุฒิสภามีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติถวายคำแนะนำ โดยมาจากการดำเนินการจัดให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาของคณะกรรมการการเลือกตั้งจำนวน ห้าสิบ คน และมาจากการคัดเลือกของคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน รวมกับผู้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ส่วนในช่วงที่สอง คือ เมื่อพ้นระยะเวลา ห้า ปี นับแต่วันที่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งดังกล่าวแล้ว ให้วุฒิสภามีจำนวน สองร้อย คน ซึ่งมาจากการเลือกกันเองของบุคคล ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ อาชีพ ลักษณะ หรือประโยชน์ร่วมกัน ทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคม โดยในการแบ่งกลุ่ม ต้องแบ่งในลักษณะที่ทำให้ประชาชนซึ่งมีสิทธิสมัครรับเลือกทุกคน สามารถอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ ทั้งนี้ผู้สมัครแต่ละคน เป็นผู้ลงคะแนนเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่น ดังนี้ ในการเลือกระดับประเทศ ให้ผู้ได้รับเลือกขั้นต้นจากระดับอำเภอและระดับจังหวัด ลงคะแนนเลือกผู้สมัครกลุ่มอื่นได้กลุ่มละหนึ่งคน โดยผู้สมัครในกลุ่มเดียวกันจะเลือกกันเองหรือเลือกตนเองมิได้ จากนั้นให้ผู้สมัครที่ได้รับเลือกระดับจังหวัดแต่ละกลุ่ม ลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกินสิบคน โดยจะลงคะแนนเลือกตนเองก็ได้ ลงคะแนนให้บุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนมิได้ ผู้ได้รับคะแนนสูงสุดเรียงลำดับ สี่สิบ คนแรก เป็นผู้ได้รับเลือกขั้นต้นของแต่ละกลุ่ม และขั้นสุดท้าย ให้ลงคะแนนเลือกผู้สมัครกลุ่มอื่นในสายเดียวกัน กลุ่มละไม่เกิน ห้า คน ทั้งนี้ ผู้ที่ได้รับเลือกขั้นต้นในกลุ่มเดียวกัน จะเลือกกันเองหรือเลือกตนเองมิได้ เมื่อนับคะแนนเลือกตั้งแล้ว ผู้ได้คะแนนสูงสุดในแต่ละกลุ่ม ลำดับที่ หนึ่งถึงสิบ เป็นผู้ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา นอกจากนี้ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้สมาชิกวุฒิสภา มีหน้าที่และอำนาจตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว วุฒิสภาชุดแรกยังมีหน้าที่และอำนาจเพิ่มเติม ตามบทเฉพาะกาล ได้แก่ หนึ่ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศ การจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ สอง พิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่จัดตราขึ้น เพื่อดำเนินการตามหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศ โดยให้เสนอและพิจารณาในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา สาม ในกรณีที่สมาชิกวุฒิสภา เห็นว่าร่างพระราชบัญญัติใดที่คณะรัฐมนตรีมิได้แจ้งว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติที่จัดตราขึ้นเพื่อดำเนินการตามหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศ สมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าอาจเข้าชื่อกันร้องขอต่อประธานรัฐสภาเพื่อให้วินิจฉัย การยื่นคำร้องดังกล่าว ต้องยื่นก่อนที่สภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาแล้วแต่กรณี จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินั้นแล้วเสร็จ สี่ และมีอำนาจลงคะแนนร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีได้ รวมทั้งต้องมีส่วนร่วมในการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย